ถ้าพูดถึงอันดับหนึ่งของโลกในหลายปีที่ผ่านมา เราจะนึกถึงแค่เมสซี่กับโรนัลโดที่คอยเบียดกันเพื่อขึ้นไปเป็นที่หนึ่งแต่ปัจจุบันก็เดินทางมาถึงช่วงโรยราของทั้งคู่ทุกทีแล้ว เมื่อดาวดวงเก่าค่อยๆหายไป ดาวดวงใหม่ก็ผุดขึ้นมา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเอ็มบัปเป้ดาวดวงใหม่ที่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนโดกับเมสซี่ เขามีความแข็งแกร่ง ความเร็ว การจบสกอร์ที่คมกริบบอลติดเท้าเหมือนแปะสกอตเทปไว้ ชายผู้มากพรสวรรค์ที่มาพร้อมพรแสวง คงไม่ใช่ใครที่ไหนที่จะยืนบนจุดสูงสุดได้อีกนอกจากเขา เพียงแค่เขาอยู่ทีมผิดเท่านั้นเอง แต่เส้นทางการย้ายไปมาดริดของเอ็มบัปเป้เพื่อที่จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพียงผู้เดียวของเขาอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกแล้ว เพราะอยู่ดีๆก็มีตัวแปรเข้ามาในเส้นทาง เมื่อยูโร สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ได้ฉายแสงไปที่ดาวอีกดวง เอ็มบัปเป้ได้พบกับคู่แข่งท็อปโลกของเขาอย่างลามีนยามาลเด็ก สิบหก ปีที่บ้าคลั่งเล่นโคตรโหดที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มเดือดปั่นโค้งๆตุงตาข่ายให้สเปนตีเสมอกับฝรั่งเศสพร้อมกับส่งเอ็มบัปเป้กลับบ้านตกรอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันน่าแปลกตรงที่เด็ก สิบหก ปีคนนี้ไม่มีแม้แต่ความประหม่าในการเล่นฟุตบอลระดับโลกเลยแถมยังดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าเขานั้นคือดาวรุ่งเหตุการณ์แบบนี้มันดันทำให้เรานึกถึงอดีตของสองผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอย่างโรนัลโดและเมสซี่เอ็มบัปเป้ที่ครบเครื่องแบบโรนัลโดอยู่ในเรอัลมาดริดเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันกับยามาลที่โชว์ฟอร์มโหดในระดับสูงตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งแถมอยู่บาร์เซโลนาและถนัดซ้ายเหมือนกับเมสซี่นี่มันอาจจะเป็นตำนานบทใหม่ที่เบียดกันขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่มีอย่างหนึ่งที่การันตีได้เลยก็คือเอลกลาซิโก้ฤดูกาลหน้ามันแน่